บ่ต้องงานเฮาเอาโลดว่าซั่นว่า
โอ้ งวดแรกเพิ่นให้มา 309 เลย
309 งวดสองมา 225
งวดสอง งวดสอง 225
แม่น
เกือบสามตัวแตก
มันเรียกเขาสอง
ยังอยู่เด้
เบิ่งไงที่ว่าสามตัวติ มาพี่ มาพี่
ไปพุ่นดิ โอ้ ไปห้องเรียนก็ต้องเรียนกัน
เออ บรรยากาศครับผมเนาะ แม่ออกเพิ่นมา
ตามถึงที่
ทำพิธี
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เจ้าฝันเลย
เฮ้ย
เจ้าฝันแล้วได้อเดี๋ยวนี้
เอ้า
เอ้า เศร้านอน ข้างตะนอนบ่แม่
แต่นอน
โอ้
ไปจังไหนมาจังไหนก็มาฮอดพี่
ว้าย โอ้ มาตลอดเลยได้แม่
ลมพัดมาแล้วเต้
โอ้ย พ่อใหญ่สบาย
เอ้ย บ่เห็นกัน
ลมพัด ลมโชยมากเนี่ย
เออ
เอา คือได้ยินข่าวว่าถืกคักถืกแน่แท้เลขอะ
ก็ถืกแต่เพิ่นถืกแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้ถืกนำเพิ่นได้ว่าหั่นน่ะ
เอ้า เป็นหยังไปเฮ็ดหยังอยู่แม่ คือได้เบิดบ้าน
โอ้ย ซื้อหยังมาซื้อเลขสามโตเนาะ โอ้ หวังรวยคักหลาย
หวังรวยคักหลาย
แม่น ซื้อ 225 เนาะ
ว้าว เริ่มกลับไปซื้อสิ คือบ่ได้ ซื้อทั้งสอง
บ่ได้ หมายว่าเฮาบ่ซื้อสิเลขสองตัว สิซื้ออยู่พะนะว่า
เออ
บัดนี้ก็ซื้อ 225 แล้วก็ซื้อใบลอตเตอรี่พร้อมเด้
เออ
225
อ่ะ มันบัดออก 52 ซะติ
ออก 52 นั่น
โอ้ เจ้าของโลภมาก
เออ
แหม โลภมากไหมพ่อ
โอ้ เกือบเป็นสามตัวแตกตัวนี่แม่
อ้าย แต่อยากหัว
ได้มาแต่ไสเลขคือโพดแท้
อ่อนเอามาแต่นำพี่น้อง
หือ
พี่น้องทางไหนเพิ่นให้
พี่น้องเอามาใส่
ผมว่า
ว้าย เขาเจ้าได้มาใส่แม่ที่ได้คักแท้
ได้มาจังไดบุ ซื้อเด้อ ซื้อเด้อ 225 ปะนะ
ซื้อเด้อติ
เอามาซื้อลอตเตอรี่ กันยายป๋า
เออ
เออ
มันนี่เลขอันหวยใต้ดินก็ซื้อได้บัดนี้
เออ
อันแต่ว่ายายนั่นซื้อ แต่ว่ายายว่าอันซื้อ
เออ
ไปหาฮอดมือมาแล้วจังไดยังค่อยว่าอันเฮาคือบ่เอาได้ 22 อัน 5225 ว่าจังค่อยเอาเลขหวยใต้ดินกระดอกก็ซั่น ไปพากันไปซื้อลอตเตอรี่ว่า เอามันก็มีสูตรเดียวหนึ่งล่ะ 225 นี่ว่าจังซี่
เออ
แม่บ่เอาดอก มันมีตั้งแต่ 025 แล้วว่าซั่นว่า
เออ
บ่เอาดอกว่าซั่น เอาอัน คือบ้านน้องกลุ่ม
เลขพี่น้องมาจากกุมภาวาติแม่เขาเจ้าถือมาจักงวดแล้ว
แม่น เจ้าถือมาแล้วสองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
แม่น
วังหันให้มา
3309 เจ้าก็ได้
สามตัวเลย
สามตัวเลย
โอ้
ตัว
309 เขาสามตัวตรงเลย
แม่น
เลขมองนี่นี่ งวดแรกอะ
เลขมีที่มาตัวนี้
เออ
เลขมีที่มา
โอ้ ปะโถสาม โอ้ แต่พ่อเพิ่นบ่อยากกลับละแม่ บ่อยากอันนั้นมัน
เอ้ยพ่อบ่อยากกลับว่ามันสิคือสิอ่อน 309 เนาะ
โอ้ เป็นเหตุนี่เองจังบ่อยากกลับ บ่อยาก
อยากกลับคือ
อืม
บ่ต้องงานเฮาเอาโลดว่าซั่นว่า
โอ้ งวดแรกเพิ่นให้มา 309 เลย
309 งวดสองมา 225
งวดสอง งวดสอง 225
แม่น
เกือบสามตัวแตก
เพิ่นเรียกเขาสองตัว 5225
โอ้
งวดสามเข้าสามตัวตรง
บ้านเขาเจ้า โอ้ย ถืกหมดบ้าน
ติ
เออ บ้านทางบ่กุมภาวา
เออ ปาดโทษ ปาดโทษ
โอ้ ได้ฮอดแมคโครใหม่พุ้นน่ะ
ได้ฮอด ซื้อฮอดรถแมคโคร
ป๊าด
อัน
เออ
เขาเจ้าซื้ออัน ถืกกันหมดบ้าน
ครับผม
ทางกุมภาวา
โอ้ เลขกุมภาวา
อันกุมภาวา
โอ้
โอ้ งวดแรกให้ 309 เลย
แม่น
บัดงวดสองมาให้ 225
225
แม่ก็คิดว่ามันสิมาคือกันเลย
คือกันแล้วเราก็เอาสักตัว โอ้ย บ่โดนซื้อหน่อยแล้ว
ยมใส่เลยติแม่
เออ เอาตัวนี้ละ เฮาบ่หลาย
ป๊าด ที่โพดแท้แม่ ที่โพดแท้ ฮะ งวดนี้เป็นจังได
ได้ยินข่าวยังแม่งวดนี้
ฮะ
ได้ยินข่าวยัง
บ่ทันได้ยิน
ว้าย
จะจ่อพุ่นละ
ว้าย
โอ้ สิบ่โทรถามแม่
เพิ่นบ่ทันให้ล่ะพ่อ
โอ้ เป็นเลข
เลข
ขอบอกหรือว่า
ขอ
เพิ่นเป็นจังไดมาผู้เพิ่นมาจังไดว่ามีที่มาว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ เลขมีที่มา
โอ้ ปะโท สิหาทันบ่ล่ะแม่ มันสิหาทันบ่ล่ะ
ฮะ
ปะโท 309 ตรงๆ เลยตัวเนี่ย
เออ
ถืกจนได้ออกรถแมคโครว่าติ
ออกฮอดแมคโคร
ว้า
แมคโครนี่แม่กานต์ได้บ่เดี๋ยวนี้ ติ ติ ได้ฮอดแมคโครติแม่เดี๋ยวนี้
เอาเว้าไปแล้วผู้มาใจนำมึงเดี๋ยวไป
เออ
โอ้ ปะโท งวดนี้บ่ทันได้ส่งข่าวมาแม่นบ่แม่
บ่ส่งข่าวมา
เอา ว่าหันคือว่าได้เลขอีหยังซั่นน่ะ เลขอีหยัง เลขอันนางตะเคียนอีหยัง คือว่าไปเอามาแล้ว
บ่ทันได้เอามาดอก
เลขแม่ตะเคียนน่ะนะ
แล้วบ่ทันได้มาเด้
ติ
เอา ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้าน
เออ เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านนี่ ใกล้ๆ นี่มันบ่ติ
บ่ได้ไปนำเพิ่นเลยพ่อ แต่ว่าคืนมีตัวมาคืนมักอยู่ดอก
ตัวใดแม่ ตัวใด
14
ฮะ
14
14 ตัวเดียวเลย
เออ
โอ้ บาดนี้ ว้า เอ้ย สำหรับเลขคือมักได้บาด ตัวเดียวโคโลเลย บ่ให้ผิดหวังว่าซั่นว่า มาหาแล้วบ่ให้ผิดหวังว่าซั่น
มีที่มาคือกัน
แต่ที่มาอยู่ แต่ว่าคือปักมาถือตัวมากมากมากเลยล่ะ
เอาเลขตัวนี้มีที่มาบ่ติแม่ 14 นี่มีที่มาเลย
ให้นั่นซื่อๆ ดอก
เออ ให้เอาไปฟังเล่นๆ
ฟังซื่อๆ
บ่อยากซื้อก็บ่ต้องซื้อ
เออ
ให้แม่รวยผู้เดียวซะ
<laughs>
แม่นบ่แม่
คันบ่อยากซื้อว่าติ
เออ คันบ่อยากซื้อก็ให้รวยผู้เดียวซะ มันจังสิบ่อั้นว่าซั่น
เออ
เมื่อเที่ยมันนั่นเข้ามาอีก เที่ยมันเป็นมาเที่ย เพิ่นก็ซื้อพ่อฟังๆ ไป
โอ้ ว่าหันยมใส่เลย 225 ติแม่ ออก 52 ออก 352 โอ้ ว่าซั่น
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ว่าซั่นได้สามตัวสลับเลยเนาะแม่เนาะ
โตดแหละ
กลับบ่แม่เลขตัวนี้
ฮะ
เลขตัวนี้กลับบ่ 14 เนี่ย
กลับอยู่
กลับอยู่บ่
โอ้
เลขมีที่มาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม
ซื้อบ่กลับตับแตก
เออ ซื้อบ่กลับตับแตกเด้อ อันนี้ของแม่กานต์เด้อครับเด้อ มักส่วนตัวนะครับเนาะ แล้วเราก็ไปตามอีกทีนึง เอาแม่จับให้แน่
โอ้
แม่นบ่แม่ เม็ดเดียว ครับ เอฟซีครับผม เออ ดังอีกแล้ว เออ เออ ดังใช่แน่ ดังใช้งานเท่านี้เนาะ
งานแม่ใช่เนาะ
โอ้ สิมีงานอยู่วัดแม่นบ่แม่
สิหล่อเทียน
หล่อเทียนเข้าพรรษา โอ้
หล่อคู่ปีล่ะ
ที่ 28 29 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะ แต่ว่าเบื้องต้นนี่ได้โชคนี่งวดนี้
ครับ
แตกตึมรวด
เออ ได้ เออ ได้คนละนิดละหน่อย เพราะว่าสิชุดหล่อเทียนตัวสนะ
เออ
โอ้ เอาชุดหล่อเทียนเข้าพรรษาครับ เอฟซีครับผม ของแม่กานต์เนาะครับเนาะ เม็ดเดียว 14 ครับ เอฟซีผม
แต่ว่าเลขอันนั้นสามตัวนี่สิได้มามื้อใดแม่
บ้านรู้เลยพ่อ
โอ้ เขาเจ้าจะโทรมาบอกบ่หรือว่าจังได
มาบอก
โอ้
ใกล้ก็โทรไปหาเพิ่นนั่นสิค่ะ
โอ้ใกล้ๆ
โอ้
มื้อ
มื้อสิออกแล้ว
โอ้ ก่อนเลขออกดีไหม
เลขออกมื้อหนึ่งสองมื้อ
โอ้ โอ้ เอาสิได้มาตามสามตัวให้แล้วเนาะ
เออ โอ้ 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 เอาพี่น้องเนาะ กดรอ กดติดตามไว้สำหรับเลขดัง เลขมีที่มา
ครับ
เลขดังเมืองกุมภาวาว่าซั่น เออ สามตัว
เฮาเลาะๆ หาจน เออ ย่างซึกหมดกันยังบ่ทันเห็นอยู่
บ่รู้ว่าเพิ่นเขาเจ้าได้มาแบบใด แต่ว่างวดแรกก็ 309 ตรงๆ
เออ
งวดว่าหันเนี่ยสิวเฉียด
25
225 เลขออก 352
เออ เกือบแตกสามตัว
เกือบแตกสามตัว
โอ้
เอางวดนี้กดติดตามกดรอไว้
ครับ
แล้วจะแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แต่เบื้องต้นเอาชุดนี้ไป
ครับ
ทุ่มซะก่อนพี่น้อง เนาะ สำหรับแม่กานต์
ครับผม
เนาะ
ครับ
แคปหน้าจอพี่น้อง 1441 มีที่มาคือกันบ่ต้องถามหลายคนว่า
ครับผม
นวลรถ ตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับผม
ผม
เอาขอบคุณแม่กานต์หลายๆ เด้อแม่เด้อ
ครับ
เป็นจังไดกะ เดี๋ยวสิถามให้ ติดต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางแม่กานต์ครับ
เอาไว้กินในไปตองนี่
สามตัวรอติดตามด้วยกันครับ